มาแล้วพี่น้องแต้มแรก กดถ่ายบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวปลาทีละโอ้ย โอ้ยหลุดพอดี หลุดพอดีหลุดพอดี โอ้ใหญ่แท้พี่น้องเบิ่งทีละ โอ้บักใหญ่เลย เบิ่งตัวปลาเข็งพี่น้อง เออ กินเหยื่อยากแฮง เบิ่งพี่น้อง เอ้ยงามแท้วะ โอ้ยเบิ่งตัวปลาพี่น้องเบิ่งตัวปลาแต้มแรกได้อมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ย งามแฮงพี่น้องตัวนี้ เบิ่งตัวปลาพี่น้อง ตกชิงหลิวพี่น้อง อ่ะ มันมาแล้วครับ